สวัสดีก้มสวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ละเวงนะครับ นี่จะเป็น พลับพลานะครับ ฝั่งนี้จะเป็น กูโบของ กษัตริย์ในอดีตนะครับ เนี่ยบรรยากาศดีมากเลยนะครับ ต้นสน แล้วก็ทะเลนะฮะ อากาศไม่ร้อนนะครับ แล้วก็มีแม่น้ำ หลายสายเนี่ย มาบรรจบกันที่นี่นะครับ จะเป็นพลับพลานะครับ ชอบตรงนี้มากแถวนี้มากเลยนะครับ คือบรรยากาศมัน ไม่พลุ่นพล่านนะครับ อากาศก็ดี แล้วก็รถก็ไม่เยอะครับ เป็นทาง เลียบทะเลนะครับ เนี่ย ก็ตั้งใจมาฝั่งนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะปั่นไป จนถึง นราธิวาสนะครับ เนี่ย เพื่อนๆมานะครับ แนะนำให้มาปั่นเส้นนี้นะครับ เริ่มจากสายบุรี แล้วก็ ลัดเลาะนะครับมาทาง เลียบชายหาดนะครับ เป็นเส้นที่แบบ ผมว่า สวยนะครับ แล้วก็บรรยากาศมันดีนะครับ แล้วก็เงียบสงบด้วยนะฮะ คือเทคนิคในการปั่น ทัวริงเนี่ย เรา จะเน้นปั่นเส้นรองนะครับ เราไม่เน้นปั่นเส้นหลักนะฮะ เพราะว่า รถมันจะเยอะนะครับ แล้วก็ เส้นหลักเนี่ยไม่ค่อยมีอะไร เราผ่านกันทุกวันอยู่แล้วนะฮะ แต่เส้นรองเนี่ย มันจะมี รายละเอียดนะครับ มันจะมี บรรยากาศนะฮะที่มัน แปลกหูแปลกตานะครับ คือบางทีเนี่ยเราอาจจะเคยมากับ รถยนต์อะไรพวกนี้นะครับ แต่เรามากับรถยนต์เนี่ย เราวิ่งเร็วใช่ไหมฮะ มันทำให้เราไม่สามารถที่จะเก็บรายละเอียดได้ แต่ถ้าปั่นจักรยานเนี่ย มันเป็นการเขาเรียกว่า ซึมซับบรรยากาศ ได้อย่างแท้จริงนะฮะ เราสามารถที่จะ มองซ้ายมองขวา มองเห็นรายละเอียดนะฮะ แล้วก็ เราสามารถที่จะ หยุด ลงไปดูได้ด้วย ถ้าเราแบบ สนใจจุดนั้นจุดนี้นะครับ นี่ก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่ง นะของการ ปั่นจักรยานเที่ยวนะฮะ ก็แรกๆก็เฉยๆนะฮะ แล้วก็ปั่นไปสักพักหนึ่งเฮ้ย เริ่มชอบเริ่มแบบ แฮปปี้กับมันอะนะฮะ แล้วก็เริ่มที่จะมีโปรแกรมเรื่อยๆนะครับ กับจักรยานนะฮะ โอเคนะฮะ ประมาณนี้นะครับ เรื่องที่เอามาเล่าวันนี้นะครับ ติดตามกันนะฮะในตอนหน้ามีเรื่องราวอะไรกันบ้างนะครับครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับสายก้มสวัสดีครับ